แต่งหน้าด้วยกะทิที่เป็นการบวดฟักทอง ง่ายๆสวัสดีค่ะพี่เกดจากครัวรากหญ้าค่ะเราได้ของฝากมาจากหมู่บ้าน มีฟักทอง2ลูกแล้วก็มีฟักเขียวลูกใหญ่ ส่วนฟักทองอันนี้คือฟักทองถุงทองค่ะ เราจะแกงฟักทองตัวนี้ค่ะใส่ เป็นแกงเผ็ดฟักทองใส่กับกระดูกหมูค่ะ เมนูที่2เราก็จะทำแกงบวดฟักทองค่ะ ฟักทองถุงทองค่ะ เนื้อเขาก็จะออกสีเหลืองเข้มๆ เปลือกสีเหลืองเข้มเพราะว่าเขามีความแก่จัดค่ะ
เขามีความแก่จัด
อันนี้เป็นปูนขาวค่ะเราจะทำน้ำปูนใส เพื่อแช่ฟักทองป้องกันไม่ให้ฟักทองเละค่ะ เป็นปูนขาวเราซื้อมาไว้นานค่ะก็เกาะตัวดีมาก เราใส่ปูนขาวค่ะ เป็นปูนเคี้ยวหมากค่ะเป็นปูนเคี้ยวหมากแช่ไว้เพื่อจะให้ฟักทองเราเวลาแกงเขาจะได้ไม่เละ เป็นหมู3ชั้นค่ะ เป็นกระดูกหมูค่ะ ซึ่งเราก็จะแกงกระดูกหมู หมู3ชั้นใส่กับฟักทองค่ะ หั่นพริกแฉลบค่ะเตรียมเอาไว้แต่งตอนที่เราทำแกงเผ็ดค่ะ เราเตรียมเด็ดใบโหระพาเอาไว้แต่งหน้าค่ะ เป็นกะทิกล่องค่ะ พ่อตามด้วยเครื่องพริกแกงเผ็ดค่ะ เป็นพริกแกงสำเร็จรูปนะคะ เราตีพริกแกงให้แตกละเอียดเลยนะคะ ให้แตก ไม่ให้เป็นก้อนค่ะ ตามด้วยหมูสามชั้นค่ะ กับกระดูกหมูที่เราหั่นเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือไอโอดีนค่ะ เป็นเกลือที่ป้องกันโรคคอพอกค่ะ ครอบครัวเราใช้ประจำเลยค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสเฟื่องฟ้าค่ะ ตรากิฟฟารีน เป็นผลิตภัณฑ์ที่ครอบครัวเราใช้ประจำเช่นกันค่ะ เราเติมน้ำสะอาดให้ท่วมหมูนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้หมูเดือดจนเปื่อยค่ะ หลังจากที่หมูสุกแล้วก็เติมฟักทองลงไปค่ะ เราเติมน้ำสะอาดอีก พอท่วมหมูกับฟักทองนะคะ เป็นน้ำขลุกขลิก โรยด้วยพริกค่ะ โรยด้วยใบมะกรูดฉีกค่ะ โรยด้วยใบโหระพาค่ะ ปิดแก๊สเลย แต่งหน้าด้วยกะทิที่เราแบ่งเอาไว้ค่ะ อันนี้เป็นปูนขาวค่ะ เราใช้กะทิกล่องค่ะ เหลือไว้ประมาณ1 ใน 3เอาไว้ราดหน้านะคะ ใส่ใบเตยลงไปค่ะ ใช้น้ำตาลทรายแดง 3 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือไอโอดีนแต่งรสเล็กน้อยค่ะ ราดหน้าด้วยกะทิส่วนที่เหลือค่ะ เขาก็จะมีความมันและเข้มข้นขึ้น เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็เป็นการบวดฟักทอง ง่ายๆ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะคะ